สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP AUTO วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหม้อน้ำรถยนต์นะครับในเครื่องยนต์สันดาปภายในเราจะพบว่าจะมีระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์หลักๆมีด้วยกัน2แบบนะโดยจะแบ่งเป็นแบบระบายความร้อนด้วยอากาศกับระบายความร้อนด้วยน้ำนอกจากนี้อาจจะพบเห็นระบบระบายความร้อนแบบอื่นเช่นระบบความร้อนด้วยน้ำมันนะสำหรับเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำหม้อน้ำถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่มีความสำคัญในระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับที่เราท่านที่มีรถยนต์ไม่ควรมองข้ามนะครับหลักการของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเมื่อเกิดการเผาไหม้ภายในเครื่องยนต์ของเราจะเกิดความร้อนสูงความร้อนที่เกิดขึ้นภายในเครื่องยนต์จะถูกระบายออกไปยังชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์และความร้อนที่ระบายผ่านชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ก็จะถูกถ่ายเทไปยังน้ำยาหล่อเย็นเมื่อน้ำยาหล่อเย็นดูดซับความร้อนที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ก็จะไหลไปยังหม้อน้ำหม้อน้ำก็จะทำหน้าที่ระบายความร้อนของน้ำยาหล่อเย็นออกไปยังอากาศที่ไหลผ่านครีบระบายความร้อนของหม้อน้ำเมื่ออุณหภูมิของน้ำยาหล่อเย็นต่ำลงก็จะไหลกลับมาที่เครื่องยนต์และทำการดูดซับความร้อนที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์และไหลกลับไปยังหม้อน้ำอีกครั้งหนึ่งวัฏจักรแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้เรื่อยๆในระหว่างที่เครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่นะครับถัดมาเรามาดูในส่วนประกอบของหม้อน้ำส่วนประกอบของหม้อน้ำหม้อน้ำที่ใช้ในเครื่องยนต์สันดาปภายในจะมีส่วนประกอบหลักๆดังนี้นะครับ 1. ฝาหม้อน้ำฝาหม้อน้ำถือว่าเป็นส่วนประกอบของหม้อน้ำเช่นกันโดยจะทำหน้าที่ในการรักษาแรงดันภายในหม้อน้ำสำหรับท่านที่สนใจรายละเอียดเกี่ยวกับฝาหม้อน้ำสามารถดูได้ที่คลิปของทางช่องนะผมจะแนบไว้ที่ด้านบน 2. ทางเข้าท่อทางเข้าของน้ำโดยส่วนใหญ่จะติดตั้งอยู่ที่ด้านบนของหม้อน้ำซึ่งจะรับน้ำร้อนจากเครื่องยนต์เข้ามา 3. ฝาครอบด้านบนทำหน้าที่เป็นท่อหลักที่จะส่งน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปยังท่อย่อยของหม้อน้ำนะครับโดยวัสดุที่ใช้ทำจะมีความแตกต่างกันไปอย่างเช่นทองแดงอลูมิเนียมพลาสติก 4. ท่อระบายความร้อนจะเป็นท่อเล็กๆที่ฝังอยู่ในหม้อน้ำโดยที่จะมีผนังด้านนอกติดกับครีบระบายความร้อนด้านในจะมีน้ำยาหล่อเย็นไหลผ่านซึ่งท่อนี้จะถูกออกแบบให้ตั้งตรงหรืออาจจะเป็นแนวนอนขึ้นอยู่กับการออกแบบหม้อน้ำและท่ออาจจะมี1แถวเรียงกันหรือมีหลายๆแถวเรียงซ้อนกันก็ได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิต 5. ครีบระบายความร้อนตัวครีบระบายความร้อนจะเป็นโลหะแผ่นพับหรือในบางรุ่นอาจจะเป็นโลหะแผ่นตรงโดยแผ่นของโลหะจะติดกับท่อระบายความร้อนอีกทีหนึ่งซึ่งจะทำหน้าที่ในการระบายความร้อน ของน้ำยาหล่อเย็นกับอากาศที่ไหลผ่านสำหรับครีบระบายความร้อนนั้นจะมีหลายแบบขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตนะครับ 6. ฝาครอบหม้อน้ำด้านล่าง จะเป็นเหมือนท่อรับน้ำจากการระบายความร้อนด้านล่างของหม้อน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำรวมกันและไหลออกไปยังท่อออกของหม้อน้ำซึ่งในหม้อน้ำบางรุ่นจะมีตัว oil cooler ฝังอยู่ด้านในด้วยนะครับสำหรับตัวฝาครอบหม้อน้ำด้านล่าง 7. ท่อทางออก ท่อทางออกนี้จะต่อเข้ากับท่อยางหม้อน้ำที่จะเข้าไปยังเครื่องยนต์วัสดุที่ใช้ทำหม้อน้ำสำหรับวัสดุที่ใช้ทำหม้อน้ำนั้นมีด้วยกันหลายประเภทนะขึ้นอยู่กับการออกแบบและวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้งาน แต่โดยหลักๆที่เราพบเห็นโดยทั่วๆไปจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ 1. ทองแดงนะครับ ทองแดงถือว่าเป็นวัสดุที่ทำหม้อน้ำมาตั้งแต่สมัยก่อน ในปัจจุบันก็ยังมีพบเห็นในรถยนต์บางรุ่น มีคุณสมบัติในการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยม แต่ข้อเสียคือมีน้ำหนักมาก เหมาะสำหรับใช้กับรถยนต์ที่ต้องการระบายความร้อนอย่างหนักหน่วง อย่างเช่นรถบรรทุกหรือรถแข่ง 2. อลูมิเนียม ในปัจจุบันเราจะพบว่ามีหม้อน้ำส่วนใหญ่จะทำจากอลูมิเนียมทั้งใบ นอกจากความสวยงามแล้ว อลูมิเนียมยังมีคุณสมบัติในการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมเช่นกัน และนอกจากนี้อลูมิเนียมยังมีความสามารถในการทนทานต่อการกัดกร่อนได้เป็นอย่างดี มีน้ำหนักเบา จึงเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ 3. พลาสติก หม้อน้ำรถยนต์บางรุ่นจะมีส่วนประกอบของพลาสติกอยู่ โดยเฉพาะหม้อน้ำที่ออกมาจากโรงงาน ส่วนประกอบพลาสติก เช่น ฝาครอบด้านบน ฝาครอบด้านล่าง ซึ่งพลาสติกที่ใช้ในการทำหม้อน้ำจะมีคุณสมบัติในการทนความร้อนได้สูง การนำพลาสติกมาใช้เนื่องจากการขึ้นรูปได้ง่ายทำให้ราคาถูกลง แต่ข้อเสียของพลาสติกเมื่อใช้งานไปนานๆตัวพลาสติกจะเกิดการกรอบแตกได้ง่ายนะ นอกจากนี้เรายังสามารถแบ่งชนิดของหม้อน้ำได้จากการไหลของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ในการแบ่งชนิดของหม้อน้ำเราอาจจะแบ่งได้จากการไหลของน้ำยาหล่อเย็น โดยสามารถแบ่งได้เป็น 3 ประเภทหลักๆ ดังนี้ 1. การไหลแบบบนลงล่างหรือ down flow นะครับ การไหลแบบนี้เราจะพบเห็นได้ในหม้อน้ำทั่วไปก็คือน้ำยาหล่อเย็นที่มีอุณหภูมิสูงจะเข้าทางด้านบนของหม้อน้ำแล้วไหลลงสู่ด้านล่างของหม้อน้ำ ข้อดีของหม้อน้ำแบบนี้คือมีการไหลเร็ว ราคาถูก ส่วนข้อเสียคือการระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากน้ำยาหล่อเย็นไหลผ่านหม้อน้ำเร็ว ในการแก้ไขปัญหาอาจจะเพิ่มจำนวนการระบายความร้อน เช่นการเพิ่มจำนวนพื้นที่หรือการเพิ่มจำนวนของท่อระบายความร้อนนะครับ 2. การไหลแบบขวางหรือ cross flow การไหลแบบนี้จะไหลจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายโดยที่น้ำยาหล่อเย็นอุณหภูมิสูงจะไหลเข้าจากด้านบนเช่นกันและไหลออกที่ด้านล่างเช่นกันนะครับข้อดีคือน้ำยาหล่อเย็นไหลผ่านเร็วหม้อน้ำมีราคาถูกส่วนข้อเสียคือการระบายความร้อนอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนแบบแรกส่วนแบบสุดท้ายจะเป็นแบบไหลวนหรือมัลติโฟลนะครับหม้อน้ำแบบนี้จะมีการไหลวนกลับไปกลับมาขึ้นอยู่กับการออกแบบว่าจะไหลกลับกี่รอบนะครับซึ่งตัวท่อทางเข้ากับตัวท่อทางออกอาจจะอยู่ทางด้านเดียวกันหรืออยู่คนละด้านก็ได้นะครับข้อดีของหม้อน้ำแบบนี้คือมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนสูงสุดส่วนข้อเสียคือการไหลของน้ำยาหล่อเย็นจะไหลไม่ค่อยสะดวกเท่ากับ2แบบแรกนะครับราคาในการผลิตค่อนข้างสูงหม้อน้ำแบบนี้จะเหมาะกับเครื่องยนต์ที่ต้องการประสิทธิภาพในการระบายความร้อนสูงประสิทธิภาพของหม้อน้ำแต่ละลูกจะมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนที่แตกต่างกันไปนะครับทั้งนี้เราจะพิจารณาประสิทธิภาพของหม้อน้ำแต่ละลูกโดยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเหล่านี้ 1. อัตราการไหลของน้ำยาหล่อเย็นการไหลของน้ำยาหล่อเย็นภายในระบบระบายความร้อนจะมีผลโดยตรงกับการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ถ้าน้ำยาหล่อเย็นไหลได้เร็วก็สามารถดึงความร้อนจากเครื่องยนต์ออกได้เร็วและระบายออกได้เร็วเช่นกัน 2. การไหลของอากาศ การไหลของอากาศผ่านหม้อน้ำจะมีผลโดยตรงกับการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ถ้าอากาศสามารถไหลผ่านได้อย่างรวดเร็วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ดีขึ้นเช่นกันถ้าอากาศสามารถไหลผ่านหม้อน้ำได้ช้าก็ทำให้ประสิทธิภาพการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ต่ำลงเช่นกันตำแหน่งที่ตั้งของหม้อน้ำมีส่วนสำหรับการไหลของอากาศที่จะไหลผ่านหม้อน้ำถ้าหม้อน้ำติดตั้งอยู่ด้านหน้าของรถยนต์อากาศก็จะสามารถไหลผ่านได้ในปริมาณมากซึ่งการออกแบบหม้อน้ำอาจจะใช้หม้อน้ำที่มีขนาดเล็กและบางกว่าแต่ถ้าตำแหน่งของหม้อน้ำถูกติดตั้งอยู่ด้านหลังโดยหม้อน้ำจะต้องพึ่งการไหลของอากาศจากพัดลมระบายความร้อนเป็นส่วนใหญ่หม้อน้ำอาจจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นมีความหนามากขึ้นเพื่อให้มีพื้นที่ในการระบายความร้อนสูงขึ้น 3. พื้นที่ระบายความร้อนเนื่องจากหม้อน้ำเป็นอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างอากาศกับน้ำพื้นที่สัมผัสอากาศยิ่งมากยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของหม้อน้ำสูงขึ้นการออกแบบพื้นที่ในการระบายความร้อนของหม้อน้ำจะขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องยนต์ตำแหน่งในการติดตั้งหม้อน้ำ 4. ความสามารถในการนำความร้อนสำหรับความสามารถในการนำความร้อนเราจะพิจารณาเป็น2ส่วนนะครับแบ่งเป็นวัสดุที่ใช้ทำหม้อน้ำกับสารตัวกลางที่ใช้เป็นน้ำยาหม้อน้ำสำหรับวัสดุที่ใช้ทำหม้อน้ำจะมีค่าการนำความร้อนที่แตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นเหล็กจะมีค่าในการนำความร้อนได้น้อยกว่าทองแดงหรืออลูมิเนียมนะครับ ส่วนค่าการนำความร้อนของน้ำยาหม้อน้ำถ้าเป็นน้ำจะมีค่าการนำความร้อนได้น้อยกว่าน้ำผสมกับน้ำยาหม้อน้ำ สาเหตุที่ทำให้หม้อน้ำเกิดการชำรุดเสียหาย หม้อน้ำชำรุดเสียหายนั้นเกิดขึ้นได้จากหลายๆสาเหตุ ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาสภาพแวดล้อมที่นำไปใช้งาน แต่มีปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดการชำรุดของหม้อน้ำได้ดังนี้นะครับ 1. เกิดจากการกัดกร่อน การชำรุดของหม้อน้ำที่เกิดจากการกัดกร่อน ซึ่งแทบจะเป็นสาเหตุหลักๆของหม้อน้ำรุ่นเก่าๆ เนื่องจากการใช้น้ำเปล่าแทนการผสมด้วยน้ำยาหล่อเย็น หรือการใช้น้ำที่ผสมกับน้ำยาหล่อเย็นในปริมาณที่น้อยเกินไป ซึ่งทำให้น้ำยาหล่อเย็นส่วนใหญ่จะไม่สามารถยับยั้งการกัดกร่อนภายในได้ ถ้าเราเติมน้ำยาหล่อเย็นในปริมาณที่น้อยเกินไป ยิ่งถ้าเกิดเราเติมน้ำเปล่าลงไปในหม้อน้ำเมื่อการใช้งานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ ชิ้นส่วนภายในก็จะเกิดการกัดกร่อนได้ และเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หม้อน้ำเกิดการชำรุดเสียหายได้ 2. การอุดตันของหม้อน้ำ ตะกอนหรือการกัดกร่อนในหม้อน้ำที่เกิดขึ้นจะเกิดการสะสมอยู่ในนั้นเป็นระยะเวลานานๆ ซึ่งจะทำให้เกิดการอุดตันของหม้อน้ำและเป็นสาเหตุทำให้เกิดความร้อนสูงในเครื่องยนต์ 3. การผสมน้ำยาหล่อเย็นไม่ถูกต้อง น้ำยาหล่อเย็นโดยส่วนใหญ่จะมีด้วยกัน2แบบ คือแบบที่ต้องเอามาผสมกับน้ำเปล่าเอง กับอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบผสมเรียบร้อยแล้ว หรือเรียกว่า premix นะครับ ในกรณีที่เราต้องผสมกับน้ำเปล่าเอง เราควรตรวจเช็คกับคู่มือนะครับว่าต้องผสมในปริมาณเท่าไหร่ เพื่อให้ประสิทธิภาพของน้ำยาหล่อเย็นตรงตามที่ผู้ผลิตกำหนด ในกรณีที่อัตราส่วนผสมไม่ถูกต้อง หรือเราผสมน้ำยาหล่อเย็นน้อยเกินไป ก็จะทำให้น้ำยาหล่อเย็นมีประสิทธิภาพต่ำลง และอาจไม่สามารถยับยั้งการกัดกร่อนภายในได้ ข้อ 4 ชิ้นส่วนภายในเกิดการเสียหาย ชิ้นส่วนภายในอาจจะเกิดการหลุดหรือชำรุดแตกหักเสียหายและไปกระทบในส่วนต่างๆของหม้อน้ำได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้หม้อน้ำรั่วได้นะครับ ข้อ 5 เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการกระแทก หม้อน้ำได้รับแรงกระแทกจากอุบัติเหตุหรือเกิดการสั่นสะเทือนจากการใช้งานเป็นระยะเวลานานๆ ก็อาจทำให้หม้อน้ำเกิดการชำรุดเสียหายได้ การดูแลรักษาหม้อน้ำเบื้องต้น การดูแลรักษาหม้อน้ำหม้อน้ำเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญสำหรับรถยนต์ของเรา เราจึงจำเป็นต้องดูแลและบำรุงรักษาอยู่เป็นประจำ โดยเราสามารถดูแลรักษาเบื้องต้นได้ดังนี้นะครับ 1 เลยคือตรวจเช็คจากสภาพภายนอกด้วยตาเปล่านะครับ เราสามารถตรวจเช็คสภาพของหม้อน้ำและชิ้นส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องว่าเกิดการชำรุดเสียหาย หรือมีคราบของน้ำยาหล่อเย็นบริเวณหม้อน้ำหรือไม่นะครับ 2 คือตรวจเช็คความสกปรกของครีบระบายความร้อน เพื่อให้หม้อน้ำสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เราต้องตรวจเช็คตัวครีบระบายความร้อนว่ามีสิ่งสกปรกไปติดอยู่บริเวณด้านหน้า ของตัวครีบระบายความร้อนหรือไปอุดตันตัวครีบระบายความร้อนหรือไม่นะครับข้อ 3 ตรวจเช็คการทำงานของพัดลมระบายความร้อนเพื่อให้การระบายความร้อนของหม้อน้ำทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเราควรตรวจเช็คพัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำว่ายังสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่รวมทั้งตรวจเช็คตัวครอบพัดลมว่ายังอยู่ปกติหรือไม่นะครับถ้าเกิดการชำรุดเสียหายต้องเปลี่ยนใหม่ทันทีข้อ 5 เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นตามกำหนดเวลานะครับเพื่อให้น้ำยาหล่อเย็นทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและสามารถยับยั้งการกัดกร่อนในเครื่องยนต์ได้เราควรเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นตามกำหนดเพราะตัวน้ำยาหล่อเย็นก็มีอายุการใช้งานเช่นกันนะยิ่งถ้าเป็นน้ำยาหล่อเย็นแบบผสมเองเราควรเปลี่ยนทุกๆ1ปีนะครับทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหม้อน้ำรถยนต์ซึ่งท่านสามารถนำเอาไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับรถยนต์ของท่านเองได้นะครับหากมีเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับส่วนถ้าเกิดใครต้องการแนะนำหรือสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP Auto ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ